นี่เป็นข่าวที่กำลังดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ มีหมอท่านหนึ่งเป็นชาวปากีสถาน แล้วเขามาทำงานที่อังกฤษค่ะ ระหว่างที่เขากำลังผ่าตัดถุงน้ำดีให้คนไข้อยู่ เขาก็แจ้งหัวเตียงที่เป็นหมอดมยาว่าเขาขอพักเบรก แล้วก็ให้หมอดมยาดมยาสลบรอไปอะไรอย่างแบบนั้นค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เดินไปมีอะไรกับพยาบาลคนหนึ่ง featuring กันนั่นแหละ แต่ว่าพยาบาลอีกคนเดินมาเห็นเขาก็เลยตกใจ แล้วก็ไปฟ้องพวกผู้บริหารค่ะ เขาจับเวลาได้ แปด นาที คุณหมอคนนั้นเขาก็กลับมาผ่าตัดต่อ อืม ถ้าถามหมอพยาบาลคนนั้นเขาก็ทำถูกแล้วค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนกับคนไข้ได้แน่นอนค่ะ อย่างแรกคือก่อนที่เขาออกไปถ้าเขาห้ามเลือดไม่ดี ก็อาจจะมีการเลือดออกไม่หยุดได้ หรือระหว่างผ่าตัดมีการวางอุปกรณ์ในช่องท้อง ก็อาจจะทำให้อวัยวะภายในบาดเจ็บได้ค่ะ และอีกอย่างก็คือพังผืดจะเยอะขึ้นแน่นอนค่ะ เมื่อการผ่าตัดใช้ระยะเวลานานมากขึ้น และถ้าคนไข้นอนนานมากขึ้น กล้ามเนื้อก็อาจจะถูกกดทับ อาจจะชาบริเวณแขนขาก็ได้ค่ะ หรือถ้าผ่าตัดนานๆ มันก็มีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อมากขึ้นด้วยค่ะ และสุดท้ายก็คืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อนจากการดมยาสลบได้ อย่างเช่น หัวใจเต้นช้าลง หรือความดันต่ำลง อะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะ นอกจากนี้มันก็ยังเสี่ยงทางด้านกฎหมายแล้วก็จริยธรรมด้วยค่ะ ถือว่าเป็นความเสี่ยงอยู่นะผ่าเสร็จแล้วค่อยไปทำก็ได้